สำหรับภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตร พิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันสิดา ซากาตะ กัลยาณมิตรโสภี ชิโอกาวะ และกัลยาณมิตรปราณี ซึชิยะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะประกอบพิธีอัญเชิญดอกไม้ทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระประจำเดือนมีนาคม โดยมีกัลยาณมิตรโสภี ชิโอกาวะ เป็นผู้อัญเชิญถวาย พร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบพิธีกดปุ่ม ไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรประครอง อาคิบะเป็นเจ้าภาพ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ และได้พร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม และร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่า กองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ในวันนี้มีเจ้าภาพได้นำผ้าป่ามาร่วมถวายทั้งหมด ห้า คณะ โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสา ทาเชคิ ทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรวันสิดา ซากาตะ และเด็กหญิงฮานะ ทาเคอุชิ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรประครอง อาคิบะ และกัลยาณมิตรสุดใจ เทสุกะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญอุปโภคบริโภค โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกต กัลยาณมิตรปราณี ซูชิยะ และเด็กหญิงฮานะ ทาเคอุชิ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ จากนั้นสาธุชนได้ถวายปัจจัยไทยธรรม ในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระอาจารย์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ